อินเลิฟอีกคู่ สองนักแสดงปิ๊งรักกลางกองถ่าย เรียกได้ว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆอีกคู่แล้วล่ะค่ะสำหรับนางงามสาวคนดังอย่างน้ำเพชรอิสรี เพราะตอนนี้ได้เป็นนักแสดงแล้ว แถมหลังจากที่ได้มาร่วมแสดงกับนักแสดงตลกหนุ่มชื่อดังอย่างอาไทกลมกิ๊กก็ได้มีความรู้สึกดีๆให้กันล่าสุดน้ำเพชรก็ได้มาร่วมพูดคุยในรายการโต๊ะหนูแมม พร้อมเล่าถึงความสัมพันธ์ในครั้งนี้เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงบ้างไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ จะบอกว่าสองคนถูกใจกันหรอหรือยังไงให้พี่เรียกว่าอะไรดีน้ำเพชร ยากเหมือนกันค่ะเหมือน support กันและกันไปหนูก็ไม่รู้ว่าจะต้องเรียกยังไงเป็นคอนเทนต์ไหมอาไท ผมจีบใครไม่เคยคอนเทนต์ครับผมจีบจริงตลอดครับจีบคอนเทนต์ไม่เป็นหนูเป็นแบบนี้บ่อยไหมคะในละครเรื่องอื่นๆกับผู้แสดงอื่นๆเป็นกับเขาแค่คนเดียวครับตอนนี้เป็นกับเขาแค่คนเดียวเท่านั้นอะไรทำให้อาไทชอบ ทุกอย่างครับอยู่กับเขาแล้วมีความสุขเวลาอยู่กับเขาแล้วไม่เครียด เขาคิดไปเองไหมน้ำเพชรขา จริงๆหนูก็เป็นคนไม่ได้คิดอะไรมากค่ะก็จะเป็นคนจอยๆหนูก็มีดีดน้ำมันพรายใส่บ้างนิดหน่อยหนูก็พลาดไปนิดนึงตอนแรกจะดีดใส่พระเอกแต่ว่าไปโดนเขาหล่อเล่นค่ะเขาก็น่ารักดีอะไรในตัวเขาที่น่ารักน้ำเพชรเขาเป็นคนใส่ใจค่ะ take care ยังมีออกกองครั้งหนึ่งเป็นบ้านสวนไม่มีแอร์ไม่มีอะไรเขาก็ไปซื้อตู้มาใส่ในรถเสียบปลั๊กเปิดให้ใส่ใจเรียกว่าปิ๊งรักกันกลางกองถ่ายอีกคู่แล้วเลยค่ะส่วนจะพัฒนาไปถึงขั้นไหนก็ต้องรอลุ้นกัน